And three.
นั่งเลย
Say something, okay?
ไม่
Cheese. Say something.
ไป
อ้าวบอกหน่อยสิว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่
พุทธิวงศามณี
งาน
ทำงานกฐินสามัคคี
เดินก่อน
ยินดีต้อนรับ
สาธุโอเค จ้ะ
เดินนั่งได้เลย นั่งเก้าอี้ได้เลย นั่งลงไปได้ขอให้เกียรติ เพราะว่าพื้นที่เราก็ยังกว้างอยู่ หลังจากทอดแล้วเขาสิมีศาลาเนาะถ้ามีศาลาก็โอเคเราพวกครอบครัวเตา เก้าอี้พอหรือเปล่าไม่พอก็เสริมได้ นั่งได้เลย นั่งได้เลย เอามานั่งเอามาตั้งตรงนี้ก่อน มาตั้งเลยนั่งเลยนั่งเลย
เชิญคุณหญิงคุณนาย
ขยับมาได้เลยขยับมาได้เลย ขยับเข้ามาทางในเด้อออกตัวเนี่ยโยม บ่ได้เอาเมื่อได้ต้นนี่บ่ได้ถวายได้จะมันถือเมื่อได้ว่าต้นงานเดี๋ยวเมื่อเดี๋ยวบ่เอามาถวายนี่ล่ะ บ่ให้กลับบ้านทอดซะก่อน เอามาเตรียมเด้อเตรียมเลยเชิญทุกท่านเลยเข้ามา